สีขาวนะคะ เป็นตัวปี สองพันสิบเก้า เนาะตัวเนี้ยนะ เป็น Isuzu หนึ่งจุดเก้า Blue Power นะคะ เป็นรถเป็นสี่ประตูนะคะ เป็นสี่ประตู เป็นสี่ประตูนะคะ เป็นรถไมล์น้อยค่ะ เลขไมล์สองหมื่นกว่าโลนะคะ เป็นรถบ้านแน่นอนค่ะ รถสวยๆแบบนี้นะคะ ไม่ควรพลาดกันเลยทีเดียวจ้า นี่นะคะ ห้องเครื่องนะคะ ห้องเครื่องสวยๆ ใสๆ เอี่ยมๆกันเลยจ้า นี่นะคะ ห้องเครื่องสวยๆ ใสๆ เพจเดิมนะคะ เครื่องยนต์ไม่มีการแกะหรืออะไรแน่นอนค่ะ รอยอาร์คเดิมโรงงานทุกจุดนะจ๊ะ นี่กันเลยนะคะ ดูชมกันสดๆกันเลยนะคะ เพจไม่มีแกะไม่มีชนมาแน่นอนค่ะ โครงสร้างของตัวรถนะคะ เดิมๆจากโรงงานกันเลยทีเดียวนะคะ ผ่อนสบายๆนะคะ คันนี้นะคะ มีโปรโมชั่นนะคะ หนึ่งปีแรกผ่อนเพียงแค่นะคะ เจ็ดพัน นะคะ เจ็ดพัน เท่านั้นค่ะ คันนี้นะคะ แต่ถ้าตลอดสัญญาก็ประมาณเดือนละ หนึ่งหมื่น บาท เท่านั้นเองค่ะ ฟรีจัดฟรีโอนนะคะ ออกรถศูนย์บาทได้เลยนะคะ คันนี้นะจ๊ะ สี่ประตูสวยๆ คันนี้ค่ะ ลองชมภายในได้เลยจ้ะ รุ่นนี้นะคะเป็นตัว S นะคะ หนึ่งจุดเก้า S เป็นเกียร์แมนนวลนะคะ เป็นเกียร์ธรรมดาค่ะ โครงสร้างตัวรถเดิมๆนะคะ เลขไมล์น้อยค่ะ สองหมื่น กว่าโลเท่านั้นจ้า รถสวยๆกันเลยนะคะ สี่ประตูขับนิ่มแน่นอนค่ะ เนาะ สวยงามมากเลยทีเดียวนะคะ นะคะ ใครสนใจนะคะ ทักแชทมาหาได้เลยค่ะ เบอร์โทรนะคะ ศูนย์ เก้า หนึ่ง เจ็ด หก สาม ห้า สี่ ห้า เจ็ด ค่ะ หรือทักแชทมาที่เพจรถบ้านสวยจังหวัดกำแพงเพชรได้เลยนะคะ ออกได้แน่นอนค่ะทุกอาชีพนะคะ การันตีเลยค่ะ ฟรีจัดฟรีโอนกันเลยทีเดียวนะคะ